กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ กระทรวงคมนาคม ร่วมกับองค์กรภาครัฐ 6 องค์กร เปิดตัวโครงการนำร่อง การใช้รถยนต์ไฟฟ้าในองค์กรของรัฐ ตามแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โครงการนำร่องนี้จะดำเนินไปจนถึงปี 2025 ประกอบด้วยรถโดยสารประจำทาง รถแท็กซี่ รถสุขาภิบาล รถสนามบิน รถไปรษณีย์ และรถของหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ เจ้าหน้าที่หวังว่าในเวลา 3 ปี นอกจากรถของหน่วยงานภาครัฐ 80% ของรถในพื้นที่นำร่อง จะเปลี่ยนเป็นรถพลังงานใหม่
公共领域车辆全面领域车辆使用提高
ผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศกล่าวว่า
燃油消耗和污染排领区试点，
การนำยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในพื้นที่นำร่องของภาครัฐ
推动提升车辆电动化水平。
จะส่งเสริมการประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยมลพิษ นอกจากนี้ยังขับเคลื่อนการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และส่งเสริมนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง ช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานใหม่ นอกจากนี้จีนยังมีแผนส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีการชาร์จแบตเตอรี่ และสร้างสถานีชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์พลังงานใหม่ให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆมากยิ่งขึ้น